ก็ดูดิมันตัวเลขวิ่งไหมล่ะ
วิ่งแล้ว ตาเปี๊ยกทำอะไร
เคลียร์ข้างบ้านเนี่ย จะเทปูน
เหรอ เทเป็นเหรอ
อุ๊ไอ้เรื่องแค่นี้เป็นไม่เป็นก็ทำไปเถอะเดี๋ยวอยู่เฉย
ดีมาก ทำดีๆหน่อย อย่ามั่วอย่ามั่ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยไหม
ๆไม่ต้องไม่ต้องทำได้
เบาๆเดี๋ยวโดนแน่นแตก
ดูดิเนี่ยข้างบ้านรกเนี่ยเดี๋ยวเคลียร์เทปูนให้หมด
ดีแล้วเทเหอะ จะได้สะอาด ช่วยยกดีกว่านั้นหนักไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
โอ้ยเดี๋ยวมันแตก มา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  มามาเดี๋ยวมันแตก
แตกหรอก
ทำ อย่ามั่วนักเลย เออเออต้นโสมเขาก็เก็บมาด้วยนะ เออเดี๋ยวไปไว้ข้างนอกหน้าบ้านเลย เบาๆเดี๋ยวแตก เก็บต้นโสมให้เขาก่อน
จะเก็บไปทำไมมันขึ้นเยอะแยะอยู่
โอ้ยเก็บไปเถอะ
ฝั่งนู้นก็เต็มไปหมด
ไม่เก็บมาเหอะยอด
แมวแมว
มาเขาเก็บเอง เออเออนี่เป็นไง เออเฮ้อ เก่งเก่งเก่ง
เอามาวางไว้นี่ก่อน
เออ นี่เป็นไง <laughs> เอาที่สบายใจเลยอ่ะ ค่อยๆค่อยๆอย่าแตก
นี่เห็นไหมปลูกต้นตำลึงอยู่เนี่ย
ไหนดูตำลึงกันเนี่ยเป็นไงมั่ง ขอดูตำลึงหน่อยโอ้โห บ้านตำลึงสวยเว้ย โอ้โห บ้านตำลึงสวยสวย เข้าท่าเข้าท่า บ้านตำลึงสวย เอาแหละ
หัวละ
เอาต้นโสมขึ้นก่อน
ถ้ายังไม่ถ่ายมันไม่ปิดวิดีโอไปก่อน
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่อ่ะ
เออ
นี่นี่พรวนดินครับ
เดี๋ยวใส่ละ
พรวนดินด้วย
หวนดิหวนไม่จะเทปูนได้เหรอ
เออ
เดี๋ยวทรายมันลง
ต้องถึงมือตะเปียก เอ้ยต้องถึงมือ เบาๆแต่ต้น มะเขือเละ เดี๋ยวเดินไปทางนู้นก่อนนะคะ ที่มันเละไปหน่อยหนึ่ง ขอเดินแป๊บนึงนะคะตาเปียก <laughs> ดูวิธีการทำของตาเปียกนะคะ พรวนดินค่ะ
อ๋อก็นั่นแหละเดี๋ยวค่อยมาถ่ายมาใหม่ตอนเท
<laughs> โอเคนะ แค่นี้ก่อนนะคะ ให้ตาเปียกพรวนไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ โอเคนะคะ
เปิดน้ำ
เปิดน้ำมา โอเคค่ะ
เอา